ดวงชะตาของชาวปีระกาประจำเดือนนี้ เมื่อสายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงพัดผ่านเข้ามา ชาวปีระกาจะรู้สึกได้ว่า เดือนนี้เหมือนบทเริ่มต้นของนิยายตอนใหม่ บางบทที่ยังไม่ชัดเจนว่า ตอนหน้าจะจบอย่างไร แต่เต็มไปด้วยโอกาส ภารกิจ และบททดสอบที่ท้าทาย หากมองให้ลึกจะเห็นว่าสิ่งต่างๆ ถูกวางไว้ให้คุณได้แสดงบทบาทสำคัญ การตัดสินใจเล็กๆ น้อยๆ จะมีผลต่อภาพรวมมากกว่าที่คิด แต่ก็มีพลังสนับสนุนจากคนรอบข้าง และจากความตั้งใจของตัวเอง จึงอยากเล่าให้ฟังเป็นตอนๆ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนทั้งด้านการงาน การเงิน และความรัก พร้อมตัวอย่างสถานการณ์จริงที่อาจเกิดขึ้นกับคุณ ด้านการงาน บทบาทที่ถูกทดสอบและช่องทางเติบโต เดือนนี้งานจะไม่ใช่เรื่องนิ่ง ๆสำหรับชาวปีระกา คุณอาจได้รับมอบหมายงานใหม่ที่ต้องใช้ทักษะทั้งการวางแผนและการสื่อสาร หรือมีคนเสนอให้คุณเป็นหัวหน้าทีมย่อยชั่วคราว ซึ่งจะเป็นบททดสอบว่า คุณพร้อมจะรับผิดชอบบริหารคน และจัดลำดับความสำคัญได้หรือไม่ ภาพเล่าเรื่อง ลองนึกถึงคุณเป็นนักแสดงที่เพิ่งถูกย้ายจากบทตัวประกอบ มาเป็นบทนำชั่วคราว แรก ๆ ก็จะรู้สึกตื่นเต้นผสมกังวล คุณต้องรู้บทอย่างรวดเร็ว ปรับสคริปต์ให้เข้ากับทีม และยังต้องควบคุมจังหวะการแสดงของคนอื่นด้วย หากคุณวางแผนดี ใช้การสื่อสารที่ชัดเจน และไม่กลัวถามหรือขอคำปรึกษา งานนี้จะทำให้คนรอบตัวมองคุณเป็นผู้มีภาวะนินำและเปิดประตูให้โครงการใหญ่ขึ้นในอนาคต ข้อแนะนำเชิงปฏิบัติ เริ่มจากทำ To Do รายสัปดาห์ และแชร์ความคืบหน้าเป็นระยะระยะ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นในทีม อย่าลืมระบุขอบเขตหน้าที่ชัดเจน เพื่อป้องกันงานซ้อนหรือความสับสน หากมีโอกาสฝึกอบรม หรือขอเวลาเรียนรู้ ควรรีบรับไว้ เพราะเดือนนี้การลงทุนฝึกทักษะจะให้ผลเร็ว ตัวอย่างจริง คุณจิน สมมุติ ถูกมอบหมายให้ดูแลแคมเปญการตลาดออนไลน์แทนหัวหน้าที่ลาพักร้อน ช่วงแรกทีมขาดการประสาน แต่เมื่อจินตั้งการประชุมสั้นทุกเช้า และแจกหน้าที่ชัดเจน แคมเปญกลับเดินหน้าได้ดี และได้ยอดที่เหนือคาด นี่คือตัวอย่างว่า โอกาสเล็กๆ ที่รับผิดชอบอย่างตั้งใจ สามารถแปลงเป็นเครดิตทางอาชีพได้ ด้านการเงิน สมดุลระหว่างความจำเป็นและความอยาก เดือนนี้การเงินของชาวปีระกาจะเป็นเรื่องของการจัดสมดุลระหว่างรายรับที่เข้ามา และความต้องการที่ดูดเงินอย่างรวดเร็ว บางคนอาจได้รายได้พิเศษจากงานเสริมหรือค่าคอมมิชชั่น แต่ก็มีค่าใช้จ่ายที่เกิดแบบไม่คาดคิด เช่น ค่าเดินทางฉุกเฉินหรือค่าส่งของด่วน ภาพเล่าเรื่อง คิดว่าเงินเป็นแม่น้ำเล็กที่ไหลผ่านหมู่บ้าน เดือนนี้มีทั้งน้ำไหลเข้าจากฝนคือรายได้พิเศษ แต่ก็มีท่อที่รั่วคือค่าใช้จ่ายฉุกเฉิน ถ้าคุณไม่รีบอุดรอยรั่ว แม่น้ำอาจลดลงจนส่งผลต่อการวางแผนครอบครัวหรือการออม ข้อแนะนำเชิงปฏิบัติ จัดทำงบฉบับสั้นแบบรายสัปดาห์ แยกค่าใช้จ่ายจำเป็นกับค่าใช้จ่ายความอยากให้ชัดเจน หากมีโอกาสรับงานพิเศษ ให้ประเมินเวลาแลกกับเงินว่าคุ้มค่าหรือไม่ อย่าปล่อยให้รายได้พิเศษมากระทบเวลาพักผ่อนจนเสียสมดุลชีวิต เตรียมกองทุนฉุกเฉินเล็กๆ อย่างน้อย 10-20% ของรายได้พิเศษ ไว้ใช้เมื่อเกิดเหตุไม่คาดคิด ตัวอย่างจริง นายเอกวางแผนจะซื้อของใช้ราคาแพง แต่เดือนนี้รถต้องซ่อมด่วน เขาต้องเลื่อนการซื้อและถอนเงินออมบางส่วนมาใช้ เมื่อตรวจดูงบดีๆ เขาเลือกขอผ่อนจ่ายแบบไม่มีดอกเบี้ย และหางานพิเศษเสริมทำหลังเลิกงาน จึงผ่านช่วงนี้ไปได้โดยไม่กระทบแผนการเงินระยะยาวมากนัก นี่แสดงว่าแผนสำรองและความยืดหยุ่นช่วยให้ผ่านฉากเงินตึงได้ ด้านความรัก คนโสดและคนมีคู่ เล่าเป็นฉาก คนโสด เดือนนี้เป็นช่วงที่คุณดูน่าสนใจสำหรับคนอื่นมากขึ้น เพราะคุณแสดงออกถึงความมั่นใจและความเป็นตัวของตัวเอง แต่การเริ่มต้นใหม่อาจไม่ได้มาพร้อมกับความโรแมนติกทันที บ่อยครั้งจะเป็นการพบกันผ่านกิจกรรมสังคมหรือเพื่อนแนะนำมากกว่า การคบหาจึงควรค่อยเป็นค่อยไป ให้เวลาในการสังเกตพฤติกรรมจริงของอีกฝ่ายก่อนตัดสินใจ ฉากเล่าเรื่อง คุณอ้อไปงานเวิร์กช็อปทำอาหาร และได้คุยกับคนที่สนใจเรื่องสุขภาพเหมือนกัน ทั้งสองแชร์ความเห็นเรื่องเมนูโปรด และวิธีออกกำลังกาย เป็นการคุยกันแบบสบายๆ แต่ลึกลงไปมีความสามารถที่จะพัฒนาต่อได้ หากทั้งสองยอมเปิดใจค่อยๆสานสัมพันธ์ ข้อแนะนำเชิงปฏิบัติ ให้ความสำคัญกับการเป็นตัวเองและตั้งขอบเขตความสัมพันธ์ตั้งแต่แรก สังเกตการกระทำมากกว่าคำพูด ถ้าเขาบอกว่าชอบ แต่ไม่เคยทำตามคำพูด ให้คุณตั้งคำถามในใจก่อนเดือนหน้า หลีกเลี่ยงการเร่งรีบ เริ่มจากมิตรภาพก่อน แล้วค่อยเป็นความสัมพันธ์ คนมีคู่สำหรับคนมีคู่ เดือนนี้ท้าทายจะมาจากเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ที่สะสม เช่น ความคาดหวังในการแบ่งบทบาทที่บ้าน หรือการจัดการเวลาร่วมกัน ความรักไม่ได้หายไป แต่การสื่อสารที่ไม่ชัดเจนอาจทำให้เกิดความเข้าใจผิดได้ง่าย ฉากเล่าเรื่อง คุณแปมกับแฟนมีแผนจะทำโปรเจกต์ตกแต่งบ้านร่วมกัน แต่ต่างคนต่างมีไอเดียต่างกัน วันหนึ่ง เกิดการถกเถียงเล็กน้อยเกี่ยวกับงบประมาณและสไตล์การตกแต่ง หากทั้งสองหยุดโต้แย้งชั่วคราวและกลับมานั่งคุยในมุมที่ไม่ตึงเครียด โดยแบ่งหน้าที่ชัดเจน เช่น แฟนดูเรื่องงบประมาณ คุณดูเรื่องดีไซน์ งานจะเดินไปได้ดี และทำให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นกว่าเดิม ข้อแนะนำเชิงปฏิบัติ ตั้งกติกาเล็กๆ ในการตัดสินใจร่วมกัน เช่น เวลาต้องตัดสินใจเรื่องใหญ่ ให้ใช้เวลาคิด 48 ชั่วโมง ก่อนพูดคุยอีกครั้ง หาเวลาคุณสองคนที่ปลอดจากงานและโซเชียล เพื่อ recharge ความสัมพันธ์ หากมีเรื่องค้างคา พูดด้วยถ้อยคำที่เริ่มจากความรู้สึกของตัวเอง เช่น ฉันรู้สึก แทนการกล่าวโทษ คำแนะนำโดยรวมและการปิดฉาก สรุปแล้ว เดือนนี้เป็นเดือนแห่งการพิสูจน์บทบาทและการจัดสมดุล ชาวปีระกาจะได้โอกาสแสดงศักยภาพ ทั้งในงานและเรื่องส่วนตัว แต่ต้องใช้ความรอบคอบในการจัดการงบประมาณ และสื่อสารความต้องการของตัวเองอย่างชัดเจน หากทำได้ดี คุณจะพบว่าผลจากการตัดสินใจรอบคอบในเดือนนี้ จะให้ผลยาวไปจนถึงเดือนหน้า กลยุทธ์สั้นๆ ให้จำไว้ 1. วางแผนเป็นสัปดาห์ และทบทวนความคืบหน้าเสมอ 2. แยกงบประมาณให้ชัดเจน เก็บฉุกเฉินไว้ก่อน อย่าใช้รายได้พิเศษจนหมด 3. สื่อสารด้วยความจริงใจและฟังให้มากพอ เพื่อป้องกันความเข้าใจผิดในความสัมพันธ์ ตัวอย่างบทสรุป หากคุณเป็นคนที่กำลังลังเลว่าจะรับโปรเจกต์ใหม่หรือไม่ ให้มองที่ภาพระยะกลาง ถ้ารับแล้วช่วยให้ทักษะของคุณเติบโต และมีการชดเชยที่เหมาะสม ให้ลองก้าวออกไป แต่ถ้าจะทำให้เวลาส่วนตัวถูกกลืนจนหมด ควรขอเจรจาขอบเขตให้ชัดเจนก่อนรับ ท้ายที่สุด เดือนนี้เหมือนหน้ากระดาษที่วางไว้ให้คุณเขียนเรื่องราว จะเป็นเรื่องราวของความสำเร็จที่ต่อเนื่อง หรือบทเรียนที่สอนให้เราเติบโต ขึ้นอยู่กับการเลือกของคุณเอง จงใช้สติ ความละเอียดและความกล้าในการตัดสินใจ แล้วคุณจะเดินออกไปพร้อมบทสรุปที่ภูมิใจได้มากกว่าที่คิด